ปลาบางทีดีเด้ฮะปูให้พี่น้องกิน
สวัสดีครับเพื่อนๆ
แม่หอยมาหยังคือบ่ไป
เออหอยข่อยว่าให้ได้เอาไว้ข่อยได้หอย
ดื่มกาแฟยามเช้านะครับเช่นเคย
เออ
กูจะว่าเมื่อคืนกูบ่หอย
นะครับ
บ่หัวแต่ได้ตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ้ยมีแขกมาบ้านนะครับวันนี้
เออนั่นล่ะเออ
ตาสีตาสี
เออเรียกมาบ้านเออเนี่ยปูถ่ายปูดิ
ฮะไหนปู
น่าน่ะถ่ายปูเหรอเว้ย
เอาปูมาให้นะครับโอ้ยมีหอยตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
พอถอยไปก่อนพอใส่เสื้อ
เอาหอยมาใส่นี่
เออเพียนไม่เอ่ยปู
นี่ละเออพูดตัวนึงเห็นบ้าง
ฮะ
มันยังมาขึ้นมันก็มาใจลำบาก
เออเออละ
เอาปูมาให้นะครับเพื่อนๆ <laughs> เห็นหรือเปล่าไม่รู้เยอะเลย
ผมเขียนมาจักข่อยผมบอกเบา
เดี๋ยวไปดู หมาน้อยเห่าอะไร
เออมาดูดิมา
หมาน้อยเห่าอะไร
แล้วก็หนีปากเอาเออ
หมาน้อยเห่าอะไรกัน
ไปกินน้ำปลาไหลไปใส่
ไหนดูสิ
ที่เอาขัวเอาแกงไปเลยแก้หรือว่าแบบว่า
ใกล้ไปไหม
ขัวเอาแกงเอา
มาดูหมาน้อยมาเจออะไรครับ
เออแซ่ไข่ใส่เอาไข่ใส่น้ำเนี่ย
มันตายแล้วบ่เนี่ย
พี่พูดเอาไข่ใส่น้ำ
โอ้ยมันบ่ตายส่วน
ไม่ว่าตายหรือมั่ง
แพนด้าทำไมไม่เอาไปเอาไป เอา
ให้มันเด็ดให้มันเล็ดในให้มันเล็ด
ตปู
เอามันเล็ด
เอา
เล็ด
มด
มันเอาหันยุ่นให้มันมี
ดื่มกาแฟกับหมาน้อยนะครับวันนี้ไปนู่นไปเล่นปู
ไปบอก
<laughs> จะมางับทำไมเนี่ย
ข่อยว่าเลย
ดูเขาเล่นกันไปนะครับ
เอามันใส่เด้อ บอกห่อ
พอแล้ว
ถ้าบอกว่าห่อ ปูนสอดหัวไปกินข้างนอก
เดี๋ยวก็หนีปากเอาหรอก
บ่สอบกับสอบเขียวเด้อบอก ไอ้จีบอก ไปรักแค่บังสองบังคนเด้อแต่มันได้หลาย
กินเหรอเอากินไหม
แต่บอนนี่เคยมีเด็ก
โอ้ยเสียงดัง
เออมัน
ไม่เอาไปคาบไปแล้ว ดูคาบก้ามปูเฉยเลย
แต่บ่กล้าไปดักอันนั้น
แพนด้ายังก็หนีปากเอาหรอก
เนี่ยชมประทานยันคนหลัก
คาบปูไปนู่นแล้ว
ได้รักของมัน
ใส่ปูไปแล้วนะครับก็
ข้องหลอก หลายน่าจะอุ่นน่าจะอยู่
ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ท้าก็เพิ่งจะหยุดเมื่อตะกี้นี้นะครับ เพิ่งจะหยุด หนทางอีกยาวยาวไกลนะครับเพื่อนๆ ถ่ายหนทางให้ดูนะครับ
ได้ครับผมเนี่ยได้ หอยได้เพียโต
ก็ส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะเจอ กับเรื่องอะไร สมหวังหรือผิดหวัง ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ สู้ๆครับ ทำงานกัน